สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีอยู่สองงานนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดง มีทุเรียนประมาณสิบห้าต้นกำลังจะออกลูกแล้วล่ะครับ สองงานนี้เขาตั้งขายเอาไว้อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ราคาถูกใจก็มาต่อรองเอาเนาะ ทุเรียนก็จะออกลูกแล้วล่ะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ที่แปลงนี้ห่างจากถนนสี่เลนเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เส้นถนนแก่งคอยบ้านนา ห่างแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ พื้นที่ได้ถมเอาไว้แล้ว ปลูกทุเรียนเอาไว้จะออกลูกแล้วครับ บางต้นก็ออกดอกออกลูกแล้วแต่ยังไม่เยอะนะครับ แปลงนี้สวยนะครับสำหรับคนที่ชอบสวนแล้วก็จะปลูกบ้านหลังเล็กๆอยู่ เป็นบ้านสวนทุเรียน ทุเรียนล้วนๆเลยนะครับ มีอยู่ สิบห้าสิบหก ต้น น้ำไฟครบนะครับ สนใจมาดูสถานที่ได้ทุกวันนะครับ ผมอยู่ที่นี่นะครับ หรือโทรมาก่อนก็ได้ครับที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นะครับ